สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง dreamzee channel นะคะทุกคน บรรยากาศฝนตกแบบนี้ อยากกินกุ้งดองค่ะ กุ้งดองเกาหลี จัดมาเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมาลองชิมกุ้งดองร้านนี้ให้ดูนะคะ งั้นเราไปลองกินกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ขอแกะน้ำก่อน กุ้งดองกินคู่กับน้ำโค้กนะคะ ค่ะ เราไปลองกินกันเลยค่ะ อย่างแรกเราต้องแกะสาหร่ายก่อนนะคะทุกคน กล้องมันอาจจะไกลไปนะคะทุกคน พอดีเราใช้กล้องมือถือถ่ายนะคะ ถ้าเราตั้งกล้องใกล้ๆอ่ะ มันก็จะไม่เห็นของที่กินอีก จะไม่เห็นกุ้งดอง ไม่เห็นพระเอกของเราได้ยังไง ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ มาลองกันเลย อืม อืม เข้มข้นมากทุกคน น้ำจิ้มแซ่บบอกเลย ใครอยากรู้ว่าทานร้านไหน คอมเมนต์มาได้ค่ะ จะบอกว่าไปซื้อร้านไหนมา อร่อยมากทุกคน คือกุ้งเขาฉ่ำมาก ข้าวก็อร่อยค่ะ ที่ร้านเขาจะขายเป็นเซตนะคะทุกคน เซตหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบบาท ก็จะมีกุ้ง แต่อันนี้ซื้อมาสองชุดนะทุกคน หนึ่งร้อยสามสิบบาท ก็จะมีเป็นน้ำจิ้มค่ะ แล้วก็มีเป็นสาหร่าย สาหร่ายเป็นห่อแบบนี้ แล้วก็จะมียำสาหร่าย แต่พอดีไม่ชอบกินก็เลยบอกที่ร้านว่าไม่ต้องให้มาค่ะ แล้วก็จะมีเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ คำที่สองกันเลยทุกคน ใครที่อยากรู้อะไรหรืออยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ อร่อยมากเลยทุกคน อืม ทุกคน มันอร่อยมากจริงๆทุกคน อร่อยมาก กุ้ง กุ้งเน้นๆนะคะทุกคน เห็นไหม เห็นไหม อืม กำลังจะว่าดิมยั่วใช่ไหม ดิมไม่ได้ยั่วนะทุกคน ดิมหิวจริงๆ ฝนตกๆเราก็กินอะไรแบบนี้ อ่า อืม อร่อยจริงๆ ต้องไปลองนะทุกคน อืม อ๋อ โอ้ย เน้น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  อ๋อ แกะห่อที่สองเลยทุกคน ดิมกินหางมาด้วยนะทุกคน อืม โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็เท่านี้พอแล้วกันนะคะทุกคน ดิบอิ่มแล้วค่ะทุกคน อิ่มมาก ยังไงวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ดีมมาทำอะไรให้กินอีก หรืออยากกินอะไร อยากให้ดีมลองชิมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะทุกคน ส่วนวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ดีมด้วยนะคะ ดีมจะได้มีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ ทุกคนจะได้ทำคลิปดีๆ คลิปคุณภาพดีๆ เพื่อให้ทุกคนได้ดูกันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ ดิมก็ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคน อิ่มมาก บอกเลยว่าเนี่ยกินคนเดียวไม่หมดค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้แฟนกินต่อนะคะ นี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย